สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มของเรานะครับ ฟาร์มจิ้งหรีดน้องทันทันนะครับ วันนี้ฟาร์มของเราจะพามาดูจิ้งหรีดนะครับ ในช่วงของปลายฝนต้นหนาวนะครับ ลักษณะของจิ้งหรีดนะครับ จะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะรักความสะอาดนะครับ เราจะต้องมีความสะอาดเรื่องของอาหารนะครับ จะต้องให้เขาสดใหม่ตลอดนะครับ ไม่งั้นก็จะเกิดโรคท้องน้ำนะครับ น้ำก็เช่นกันนะครับ ทางฟาร์มของเราใช้วิธีการให้น้ำแบบท่อน้ำนะครับ โดยเอาผ้านะครับใส่ลงไปนะครับ และให้น้องดูดกินนะครับ จะไม่ใช้ขุยมะพร้าวนะครับ มาดูครับแต่ละบ่อนะครับ ทางฟาร์มของเรามีทั้งหมดตอนนี้นะครับดำแดงตัวนี้นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง บ่อ ดูครับ ก้นบ่อก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ติดปีกเกือบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับช่วงนี้ครับก็จะเป็นช่วงที่ใกล้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ แต่ละบ่อก็จะหนาจะบางจะมีจำนวนเยอะน้อยแตกต่างกัน อันนี้สดิ้งนะครับ อันนี้จะเป็นบ่อสดิ้ง ทางฟาร์มของเราจะเลี้ยงสองสายพันธุ์นะครับ ก็คือทองดำทองแดงกับสดิ้ง สาเหตุทำไมถึงเลี้ยงแค่สองสายพันธุ์นะครับ ก็คนนิยมครับ ความนิยมของคนครับ ก็จะมีสองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่ชอบรับประทานจิ้งหรีดประเภทไข่นะครับ ก็จะสั่งทองดำทองแดง จะนิยมมากกว่าสดิ้งนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะนิยมเรื่องของการกินจิ้งหรีดแบบกากน้อยครับ สดิ้งจะมีกากน้อยกว่าดำแดงนะครับ แต่ไข่จะน้อยกว่าตัวจะเล็กกว่านะครับสดิ้งหรือเราเรียกว่าจิ้งหรีดขาวนะครับ จิ้งหรีดขาวนี่ครับ ลักษณะช่วงนี้เป็นช่วงของต้นหนาวนะครับ น้องจิ้งหรีดก็จะออกมารับแสงนะครับ ความอบอุ่นตอนเช้านะครับ ก็จะร่าเริงตอนเช้า ตอนกลางคืนตอนค่ำก็จะหายนะครับ เพราะอากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ตอนเช้าเริ่มมีแสงแดดนะครับ ก็จะออกมากันนะครับบ่อนี้เป็นบ่อที่ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ กินอาหารเก่งมากนะครับก้นบ่อก็จะประมาณนี้ครับก็จะมีตายบ้างนะครับกัดกันตายบ้าง บริเวณก้นบ่อของเรานะครับ จิ้งหรีดนะครับ ที่เราเลี้ยงนะครับที่เราเลี้ยงอยู่ ก็จะ ช่วงนี้ครับเป็นช่วงของ ต้นหนาวก็จะมี ปัญหาเรื่องของการแตกไซส์นะครับ เพราะช่วงของฤดูหนาวจะไม่ค่อยออกมากินอาหารนะครับบางตัวนะครับ แต่สังเกตเนี่ยครับตัวเล็กๆยังไม่มีปีก เพื่อนๆมีปีกกันหมดแล้วครับ นะครับคือปัญหาของช่วงของปลายฝนต้นหนาว ครับก็จะแตกไซส์ครับ อันนี้ก็คืออีกประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ ก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิต ได้แล้วนะครับ